สวัสดีค่ะเพื่อนๆทักทายกันนะคะ วันนี้นะคะบีก็ไปช้อปปิ้งมาที่โฮเฟอร์ค่ะ ก็ได้เป็ดมาตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ สิบสาม ยูโรนะคะ คราวที่แล้วอ่ะบีอบเป็ดนะคะ เนื้อมันนุ่มมากเลยนะ ก็จะอบสูตรเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าเป็ดมันจะนุ่มเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่า เพราะว่าครั้งนี้จะอบแค่ครึ่งตัวจ้ะเพื่อนๆ บีก็เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ เรียบร้อยแล้วบีจะอบแค่ครึ่งเดียว เพราะว่าเราอยู่กันสองคนนะคะ ตัวหนึ่งมันเยอะเกินไปค่ะ บีก็จะตัดครึ่งหนึ่งเอาไปใส่ตู้ ตู้เย็นไว้นะคะ ในช่องแช่แข็งนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งบีก็จะเอามาทำนะคะ อันนี้ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะอบใส่ถาดอันนี้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาสมุนไพรนะคะ ก็จะมีสามเกลอมีกระเทียมพริกไทยรากผักชี แล้วก็จะมีผงพะโล้นะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ บีก็เอาใส่ไปในนี้ เดี๋ยวบีจะเอาไปทาในตัวเป็ดนะคะ แล้วก็จะมีแอปเปิลแล้วก็ขิงด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็จะทำตามสูตรเดิมเลยนะ ที่บีเคยทำนะคะ คือเอาสมุนไพรมาทาที่ตัวเป็ดเนาะ ปกติก็จะเอายัดเข้าไปในท้องนะคะ มีผลไม้ด้วย แล้วก็เย็บนะคะ เย็บปิดนะ แต่ว่าครั้งนี้จะทำครึ่งตัวนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะแบบแข็งไหมอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆอันนี้เป็นแอปเปิลแล้วก็ขิงนะคะ อันนี้นะคะบีก็จะทาแล้วก็หมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปอบกันนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเข้าไปอบนะคะ บีก็จะใส่น้ำลงไปนะ พวกเครื่องปรุงมันจะได้ไม่ไหม้นะคะ แล้วเราก็เอาเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ บีก็เอาเป็ดนะคะเข้าอบแล้วนะ บีก็เปิดไฟบนล่างนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา บีก็จะอบสักประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงค่ะ ให้เขาสุกเลยนะ บีก็จะค่อยๆอบแล้วก็มาดูด้วยถ้าเกิดว่าน้ำแห้ง บีก็จะเติมน้ำนะคะ อันนี้ก็จะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆย่างเข้าไป เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้าว่ามันจะเหนียวจะแข็งไหมมาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานนะคะ เป็ดย่างที่ทำออกมาวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยนุ่มบีว่านะ อันนี้เป็นเซเมนคาโนเดิลนะคะ ที่บีเอ่อที่บีทำใส่ช่องแช่แข็งไว้นะคะ ตอนนี้เราจะกินกับเป็ดนะคะ เราก็แกะออกมาแล้วก็เอาเข้าไปเวฟนะคะ มันก็จะนุ่มนะเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็นขาเป็ดนะคะ เราก็จะกินคู่กันกับรสเขานะคะนี่นะคะ ก็จะกินกับไรเซนแบร์เป็นแบบนี้นะคะ จะกินคู่กันเมีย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 
Okay. Jedes Mal, wenn wir zuvor geklopft haben, hat sich der Türgriff ein kleines Stück bewegt.
เมีย
Okay.
Okay, irgendwas bewegt das Handy. What? Jetzt wird's gruselig.
Bitte? อร่อยไหม
Dankeschön, das ist sehr gut. Hast du im Mikro gemacht?
อืม Nicht gut.
Mikro ist nicht gut.
อ่ะ
Dann kannst du das in eine Pfanne geben und ganz wenig heißes Wasser unten,
อ่ะ so
sonst werden es wie Gummi.
อ่าฮะ
Weil er vermutete, dass ein Mitarbeiter ihm einen Streich spielte, entschied sich der Besitzer, die Aufnahmen der Überwachungskamera
ก็อยากกินเหมือนกันเนาะ ดู
Das hier haben die Kameras
<laughs> ต้องรอนะจ๊ะ โทนี่กินไปสองรอบแล้วนะหืม
Ein seltsamer schwarzer Nebel scheint die Werkstatt zu betreten.
오늘은
ลูกชายดิฉันนอนนะคะ
하 늘 이 아주 파래. 나의 앞에 있는 네 모습도 눈부시기만 해.
นอนแบบสบายใจเลย
세 상은
มีความสุขที่สุด
따 뜻 해. 나의 곁에 있는 너로
ต๊ด
변하지 않는 네 모습으로 난 늘 행복해. 우리 같이 한 시간들 때론 힘 든 적 도 있어.
Sicher ist sicher เนาะ
그래도 우린 늘 웃어주고.